เป็นเครื่องที่ได้รับ
เอาดิ ยกมือไหว้ยัง
ชนะเลิศมานะครับเครื่องนี้เอง
ขออนุญาตหลวงพ่อเปิด
ตื่นเต้นตะการตาอย่างไร พบและชมได้เฮลิคอปเตอร์นะครับ
บินเดินทางก่อนรอบหนึ่ง
เครื่องบินมีใบพัดปีกหมุนข้างบน นะครับเครื่องนี้ราคาเบื้องต้นประมาณหนึ่งแสนบาทโอ้โห พวกเรานี้หาซื้อเล่นไม่ได้นะครับ
ตบมือ
ต้องใช้ทุนงบประมาณสูงทีเดียว
ตบมือตบมือ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยดังๆหน่อยเร็วพวกเรา เออเอาละครับนี่นะครับเครื่องนี้
เสาเสา
จะมีความว่องไวรวดเร็วเพราะว่ามีพลังม้าสูงนะครับมีกำลังแรงเครื่องยนต์สูงนะครับ ผู้บังคับจะต้องมีความสามารถมากนะครับมีความสามารถมากที่สามารถบังคับให้อยู่บนกลางอากาศได้ด้วยลีลาต่างๆ
เนี่ยพิเรตเดินทางไปเรื่อยๆนะ
ไม่ว่าจะหมุนวนตีลังกานะครับต้องมีความสามารถในการบังคับ โดยวิทยุนะครับถอยหน้าถอยหลัง เอียงซ้ายเอียงขวาหมุนตลบไปมานี่แหละครับ เครื่องนี้อ้าวชอบใจตบมือโอ้โหมีการหมุนตัวควงสว่านนะครับควงสว่านแล้วใช่ไหมต้องมีความสามารถในการบังคับนะครับมีความสามารถมากนี่คือท่าลีลาการหมุนควงสว่าน
เสาโป ไอเดินละชุดเลย
นะครับเครื่องนี้ นะครับ เอาแล้วโอ้โหดิ่งทิ้งดิ่งครับเนี่ยท่านี้ครับท่าทิ้งดิ่งนะครับบินไปที่สูงแล้วปักหัวลงมาครับทิ้งดิ่งครับเตรียมตัว ดิ่งแล้วดิ่งแล้วชอบใจขอเสียงหน่อย เออนี่ครับ
ระวังเสาไฟหน่อยแล้วกัน
บินขึ้นสูงมากเลยในตำแหน่งแนวดิ่งแล้วปักหัวลงมาครับ ตอนนี้หมุนควงแล้วโอ้โหลีลานี่ครับครูเอ็มครับ
ระวัง
ลงมาโอ้โห นิ่มนวลสุดยอดครับสมแล้วครับที่ ได้รับรางวัลชนะเลิศมานะครับด้วยลีลาต่างๆในการบังคับที่มีความสามารถมากตอนนี้ตีลังกาหงายท้องครับหงายท้องบินครับหงายท้อง
หยุด โอเค เอาระดับนี้เลยนะ
เอาปีกหมุนลงข้างล่างนะครับเอาท้องขึ้นข้างบนนะครับท้องเครื่องบินนะครับ นี่แหละครับลีลาการบังคับ เราได้รับชัยชนะเลิศมาได้ยังไงดูฝีมือครับฝีมือของพี่นะครับของพี่ๆของลุงที่บังคับ
หยุด
นะครับบังคับวิทยุนี่แหละครับ เครื่องบินตัวนี้ครับได้รับชัยชนะเลิศมาแห่งประเทศไทยนะครับ ในการส่งเข้าประกวดนะครับก็คงมีหลายลำทีเดียวในการเข้าประกวดแต่ลำนี้ครับชนะมาแล้ว
สูงสูงไว้เออ
นะครับสูงแล้วถ้าอะไรต่อไปเตรียมรับชมได้โอ้โหแหงนขึ้นไปคอตั้งเลยโอ้โหมันมาโอ้โหหมุนควงสว่านออกมาขายเครื่องบินตกขายเครื่องบินตกแต่ไม่ตกครับไม่ตกตกแล้วไม่ตกตกแล้วไม่ตก
หยุด
ตกแล้วไม่ตก
เออ
ตกหรือไม่ตก ไม่ตกขอเสียงหน่อย เออไม่ตกบอกแล้วไม่ตกถ้าตกแล้วเดี๋ยวเอาแชมป์คืนนะครับเดี๋ยวเอาแชมป์คืนไม่ให้เอาไปเอาไว้ที่นี่นะครับ
ระวังนก
เออนี่นะครับมีความไวมากเร็วมากครับเอาแล้วโอ้โห
เต็มลูก
เร็วจริงๆตาดู ทำไปดูแล้วห้ามกระพริบตาด้วยห้ามกระพริบตากระพริบตาแล้วเดี๋ยวอดดูช็อตสำคัญเดี๋ยวอดดูช็อตสำคัญสำคัญอ้าวโอ้โหเยี่ยมเลย
เฮ้ย
ครับเยี่ยมเลยอ้าวคุณจันยาภาคมั่งผมไม่เอาแล้วอย่าให้เลยใช่ไหม
ขึ้นสูงหน่อย
เปลี่ยน
ต้นไม้อยู่ข้างล่าง
คุณจันยาเอาเลยเอาเราเลยอ่ะเอาเลย
ขึ้นสูงหน่อยไม่สูงแล้ว ต้นไม้อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันงับ
หมุนแล้วครับหมุนนิ่งๆลงมา ลงแล้ว ไม่ตกครับไม่ตกหมุนเดียวครับถอยหลังตีลังกาอีกครับ
ฮะ
เอาใบพัดลงตอนนี้ เอาตัวหมุนแทนใบพัดแล้วครับ
เคยเห็นแต่ใช้ใบพัดทีนี้เอาตัวหมุนแทนใบพัดแล้ว
ตัดตัดหญ้า
ตัดหญ้าไปด้วย
ตัดหญ้าห่างหน่อยเว้ย
ตีเลยคราวนี้เหนื่อยเมา
อ่าชอบใจขอเสียงตบมือครับขอเสียงตบมือด้วย
อ้าวเยี่ยมมาก
โอ้โหนี่นะครับ
หมดเวลาปะลงแล้วเออ
ต้องมีฝีมือจริงๆล้วนๆเลยคุณจัญญานะครับ
ออโต้
สุดยอดทีมงานนี้ครับฝึกมาอย่างดีนะครับเนี่ย
ซ้ายขวาเคลียร์ลง
เพราะว่ามีความเร็ว
อ่าเหนือเมฆ
มีความเร็วมากเลยประเภทนี้ต้องใช้ความเร็วช่วยนะครับ ก็ เอาละครับตอนนี้
เฮ้ยตามลมนะ
ก็เป็นท่าลีลาต่างๆที่นะครับคณะเอาแล้วลงแล้วขอเสียงตบมือให้กับทีม
ลมมาตามลม